สิเป็นทั้งยูทูบเบอร์ แล้วก็ได้ฟ้อนกันไปเรื่อยๆได้ดื่มกันไปเรื่อยๆได้ยกกันไปเรื่อยๆได้โอ้ได้ลมอันนี้เป็นหินของประเพณีอันดีงามของทางคนลาวสะพุด เพิ่นได้มีจักหันเฮือนเนาะเพิ่นได้มีภาคขวัญ เพิ่นได้มีความหักความแพงทางหมอพรทำมาอวยพรใส่ให้แล้วก็มีการคบงานมีการเสพ มวลสื่อกับทางทีมงานหนุ่มอุแกนดอยมิวสิก ลูกหลานบ้านไทยเฮาก็ดูว่าคำข้ามมาระหว่างทางตุลคมหาไสธานี พี่น้องทางพลให้คำ พี่น้องทางพลหงหาดเจียงพลข้อซะแล้ว บนหักบนแพงเขาห้อมซีอันนี้เป็นบ้านพลให้คำ ทางดินจัดสรรอยู่ทางในพี่ และก็พี่น้องเขาอยู่เย็นเป็นสุขห่มเย็นเป็นสุข เจ้าภาพเขาและก็เจ้าภาพเขาจงเจริญเจริญขอบใจทางพี่น้องทุกทุกท่านที่ใส่บริการกับทางทีมมันเอาส่งส่งกันขึ้นมาแต่ละหอบแต่ละหอบอาจจะได้สีมีบัตรสลบทั้งมีบรักษาเสียงขวางทั้งงามทั้งเก่งให้ได้เด้อว่าสั่นได้ตัวเนาะเพิ่นขอมาก็ได้ด้วยล่ะ <laughs> โอ้ เออเอายกยกกันสักก่อนเด้อผู้ใดยกมื้อนี้ดีได้สี่ร้อยล้านแน่นอนเออเอามือแรงดีหวยออกใครผู้ใดยกหน่อยก็สิถือแต่เลขสองตัวเออ คันผู้ใดถือซื้อหลายผู้ใดกินหลายผู้ใดยกหลายหวยห้าตัวหกตัวมาด้วยแล้วป่ะเนี่ย พี่น้องบอกบอกคิดออกว่าสิถือเลขแต่มันมาเอง บัดเพิ่นประกาศผลมาพุ่นล่ะมันจังสิโอเคเอา ให้มีบรรยากาศให้มีความเบิกบานมวลซื่นทั้งแขกเขาแต่ละหอบแต่ละหอบเด้อ จัดจัดกันใส่ทั้งเจ้าภาพเขายกแล้วหรือว่าคอยต้องการเพลงนั้นเพลงนี้ห้องเพลงให้ได้เด้อวัตกบามาโลดหรือว่าสิมีการประกอบส่วนเสียงเพลง กับพวกเขากันว่ายินดีต้อนรับเนาะ มีการเบิกบานมวลซื่นมีการประกอบส่วนเสียงเพลง และการทั้งแขกเขาพี่น้องทุกท่านกับทั้งทีมงานเขากันถือว่าเป็นจิตหนึ่งใจเดียวให้มีบรรยากาศไปพร้อมๆกันเอาพร้อมแล้วจดจวดกันบีกตื้มทั้งทีมงานเขาเสียงเพลงเสียงลำมอบๆกันรวมน้ำใจเด้อเออทางง่ายเพิ่นสิห้องเพลงบ่อ๋อโอ้นักห้องเพิ่นมาแหละอืมฮะ ได้ตัวได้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 เอานักห้องมาแล้วเด้อนักห้องซ้ายเด้อนี่เต็มหูแบบหนาตึ๊บเลยเออ คันห้องดีไปพร้อมกันโลดกับนุ่งบัวแก้นน้อยมีเสียงนะ เพราะว่ารุ่นนี้มันบอกเคยมีแต่ละวงก็ได้ คันซาสุดสาวเท่าสุดกับที่ซ้ำคอยนี่แหละ <laughs> นอกนั้นพี่แต่น้อยนุ่มซุ่มซ้ำเขา เออ อ๋อย่านเท่าข้างบ้านโอ้ย ฟังให้เป็นศิลป์ด้วยเนาะอืมมันมันเล่าเรื่องเสียงเพลงในย่านเท่าข้างบ้านอันนี้เป็นแนวเพลงของทางกีดาวเพชรหนูห่วงเนาะผู้ที่มีผลงานชิ้นเอกผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โอ้นครนี่ก็ยังเป็นส่วนอีก นครยังส่วนป่ะเนี่ยมันเข้ากับชีวิตเจ้าของบัตรเนี่ย มันเข้ากับชีวิตเจ้าของย่านเท่าข้างบ้านมาสนเอามอบรวมน้ำใจทั้งแขกผู้มีเกียรติพี่น้องทุกท่านเอาเสริญเสริญป้า ฮัลโหล อนุญาตเด้อ เมื่อเหมือนเงา ย่านเป็นบ่าวเฒ่าข้างบ้าน บ่าวรุ่นเดียวกัน เขาก็แต่งงานหมดแล้ว เขามีลูกเต้า แต่เจ้าสาวยังบ่เห็นแวว อยากรู้ว่าเจ้าแต่งแล้ว หรือยังเป็นลมเป็นแรง หาคู่เคียงกาย สาวใดเขาก็บ่ผ่าน ให้จะสงสาร ให้ผ่านหากบ่เปลี่ยนแปลง ที่เฝ้าไม่ขอ ให้พ่อแม่หาวันแต่ง เพื่อฝันหาสาวแก้มแดงอยากมีคู่แต่งยานเท่าเต็มที ถึงอายบ่หล่อ ก็พอไปวัดไปว่า สาวใดมาเป็นพันยา ฮักเพราะว่าน้องจะสุขดี อ้อมใจอ้อมแขน ให้คอยหาสาวใจดี ถ้าอยากแต่งงานปีนี้ ยันเท่าอีหลีคอยผู้อยู่นา บ่เคยมีแฟน ลงเขาลงสาวบ่เก่ง ยิ่งเอาเทียมเข่ง อ้อมสาวบ่ควงสำคัญ หวังว่าคนดีสาวใจดีเมตตาสงสาร อย่าปล่อยไอ้นี้คอยมา มาแต่งงานกันหน้าหนาวปีนี้ เกี่ยวเด้อเกี่ยวเด้อเกี่ยวตุ้มใส่ ถึงไอ้บ่หล่อ ก็พอไปวัดไปว่า สาวใดมาเป็นพันยา ฮักเขาว่าน้องจะสุขดี อ้อมใจอ้อมแขน ให้คอยหาสาวใจดี ไออยากแต่งงานปีนี้ ยัน ເຖົ້າອີຫຼີຄອຍຜູ້ຢູ່ທາງ ບໍ່ເຄີຍມີແຟນ ນຳເຂົາລູກສາວບໍ່ເກັ່ງ ອິງເອົາສຽງເພງອ້ອມສາວເພາະຄວາມສຳຄັນ ຫວັງວ່າຄົງມີສາວໃຈດີເມດຕາສົງສານ ຈະປ່ອຍອ້າຍນີ້ຄອຍນາ ມາແຕ່ງງານກັນໜ້າໜາວປີນີ້ ຟ້າລົງເດີ ຟ້າລົງໄດ້ ປະຕູຫ້ອງເຊົ່າ ມີรองเท้าสองคู่เคียงกัน คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอพี่จำได้ดี อีกคู่หนึ่ง ไม่เคยเห็นเลยก่อนนี้ แปลกใจอะไรกันนี้หน้าห้องนอนมีรองเท้าผู้ชาย ใครกันเล่า ลืมรองเท้าไว้หน้าห้องเธอ แค่ดูเบอร์ก็รู้ว่าคนสวมรองเท้าใด ยินเสียงร้องจาก จะจ้าลอยจากข้างใน แอบฟังจนแน่ใจเธอ โตคนชายแดบในห้องนอน ใครก็ คุยกันสองล้านที ห้องเช่าห้องนี้พี่ไปก่อนขอเช่าเดือนก่อน พี่เป็นคนเศร้า แต่เขาเป็นผู้มานอน ปิดประตูลงก่อนเขาคงนอนรับแล้วพี่ชาย ต้องลาห้องเศร้า ไม่อยากเข้าหนทางสวรรค์ สร้างเสร็จสารนอดงแดงแก่คนหลายใจ แต่เงินกล่อง เจ้าห้องที่น้องลองชาย เจ้าของรองเท้า สร้างยับใจพี เพิ่นบอกว่าย่านเผาข้างบ้าน โอ้ทางดอกห้องหญิงว่ามีแต่วัยรุ่นเนาะ อ่ารุ่นทวีปเนาะก่อนที่เป็นวัยรุ่นรุ่นนี้ได้มันก็ต้องวัยรุ่นหนุ่มน้อยมาซะก่อนเพื่อจะถึงจุดนี้ คือเขาขึ้นขั้นใดแหละพอได้สี่ขึ้นขั้นที่หนึ่งฮอดขั้นที่เจ็ดที่แปดต้องขั้นที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ มันก็ไล่ไป น้ำใหญ่เนื้อมือปูน้ำน้อยน้ำมือแหลมเพราะว่า ก็ถือว่าเป็นหอบพิเศษสุดๆเอาเพิ่นได้มีการประกอบส่วนสิเป็นทางย่านเท่าข้างบ้าน ย่านแท้ในตัวลมสาวบ่เก่งเนาะ <laughs> และก็ติดตามมาผลงานที่สองก็เลยว่าเป็นมอบเป็น อ่ารองเท้าหน้าห้อง ขอบใจพิเศษเด้อความสามารถเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเอา ยกยกดื่มดื่มกันเข้าไปทั้งเจ้าภาพเฮาเพิ่นก็คอย support คอย take care อ่าคอยแจกอ่าคอยแถมกันตลอดได้ คนเฮามันกะคันถึงใจมันก็บ่ว่าแหละเนาะคันว่าใจประสงค์แล้วกลางดงกับว่าทง อ่าคันว่าใจขี้ข้านกลางบ้านกับบ่ไปทางสิบคืนสาวคืนกับพยอมเป็นข้าวเบอร์ ให้พี่น้องได้มีความสุขสนุกสนานหลายๆกับพร้อมทั้งบาสีสู่ขวน ทางเจ้าภาพเขาก็คอยเพิ่นจงเจริญเจริญและก็ทั้งแขกผู้มีเกียรติได้มาร่วมงานบ่ว่าอาจจะเป็นพี่น้องทั้งทุรคม พี่น้องทั้ง แขวงเวียงจันทน์ ก็ถือว่าต้องได้ให้เกียรติบนหักบนแพงปากกันบ่ได้และก็มีเครื่องดื่มหวานมีอาหารแซ่บตอนรับทั้งแขกผู้มีเกียรติเขาเป็นอย่างดีเป็นอย่างดีเอ้าแต่บ่พร้อมได้เอาให้เพื่อนโลดมาสั่นบัตรสลบมีบ่ลองสาวเสียงขวางทั้งงามทั้งเก่งเออ ใส่ละทั้งมือคีย์บอร์ดน้อยคนไปใส่ซ้ำมาเนี่ย บอกว่าไปรี่ล้มสาวอยู่ <laughs> ไปรี่ตอบแซดอยู่บอกว่า <laughs> ทางโอแกนดอยมิวสิกขอฝากให้กับทั้งพี่น้องแถวทุกท่านกันแล้วกันเนาะมันจะมีบรรยากาศจัดเป็นรอบเป็นรอบหรือว่าเสียงเพลงเสียงรับพวกเขาได้มอบไป ให้กับนักแขกผู้มีเกียรติถามว่าเพลงไหนจะบ่ถึงใจอยู่มาห้องเองบ่หรือว่าขอเพลงมา แล้วก็บอกเขาก็ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกทุกท่านแต่ว่าให้เน้นเอาใจใส่ในการดื่มเบียร์เออ อดทนสู้ไหวบ่ว่าซั่นเพราะว่าเจ้าภาพเพิ่นโอเคได้ ตอนรับพี่น้องเขาอย่างอบอุ่นเนาะเอามันจนฮอดค่ำพุ่นละถึงโมงถึงเวลา อาจังเลิกลาพาจากกันไปเป็นขอมาจัดไปบัตรสลบ มีบดอกสาวเสียงขวงทั้งงามทั้งเก่งอัดแน่นๆอัดลงทางปากคอใหญ่เอาเซินเนอร์ สุภาพบุรุษสุภาพสตรีเฮาเกียมเกียมเลยแล้วก็คอยซับซับสากับหอบไปพร้อมๆกันเอาเซิน คันผู้ใดเต้นงามเจ้าภาพเพิ่นว่าเพิ่นสิแจกติปให้ เอาเซินเนอร์
เอื้อก็งาม น้องก็งาม จากไปดี เอ้ยนางงามงามแท้ งามมีเสน่ห์ งามแท้เด ยงยิ้มก็หวานจับใจ ส่องมองแก้ สังงามงามคู่กันไป หน้าใคร นั่งสังสม ดมแก้มน้า ได้แต่คิด คำคงเพอรำพัน โอ้จอมฟ้า เจ้าสังงามงามทั้งน้ำใจ น้องนางงามเมืองเอ้ยงามโมมีบิน ได้แต่คิด บ่ฮู้จะตัดสินใจ สองน้องเอ้ยสังงามงามคู่กันไป หากเอ้ยใหญ่ ยังนักน้องผู้สองพา อุกใจนัก เมื่อหานั้นมีปัญหา อยากนักหนา ถึงสองคน นั้นงามเหมือนกัน น้องนางงามเมืองเอ้ยงามบ่มีบิน ได้แต่คิดบ่ฮู้จะตัดสินใจ สองน้องเอ้ยสังงามงามคู่กันไป หากเอ้ยใหญ่ยังงามน้องผู้สองฟ้า อุกใจนัก เมื่อหา นั้นมีมา อยากแต่งงานถึงสองคนนั้นงามเหมือนกัน เอ้ยก็งาม น้องก็งาม จากใครดี อาสาธุเป็นว่ายองกันแล้วกันนะ
ไปต่อกันแล้วกันเด้อ เปรียบสองในตาสองแขนขาปั้นผู้ดี ลาวเวียดนามเพื่อนแพ้หัวกระเบือสตัวตัวดี เพื่อนอยู่เบื้องหน้า เฮาอยู่เบื้องนี้ สองปืนผู้หลวงพร้อมปีหนึ่งเดี๋ยวเรามาเนียวกัน เสียงปืนเพื่อนดังพร้อมๆกันกับห้องพวกเขา สองสลาวเวียดนามหัวกระเบือสตูตัวดี เสียงเพื่อนใจยองเสียงเอาใจยอง ดังแววพร้อมกันปวดสันบอกเขาสลองใส ดังแววพร้อมกันปวดสันบอกเขาสลองใส โอ้งามแท้เดสายใจลาวเวียดนามดังดวงจำปาและบัวหลวงพ่อมาซื้อ เปรียบอายน้องเกิดท้องท้องพ่อแม่เดียวกันรักกันเป็นตายเดียวกันสู้ด้วยกันและทุกข์ด้วยกัน สายใจลาวเวียดนาม เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้งามแท้เด้สายใจลาวเวียดนามดังดวงจำปาและบัวหลวงบ่มาซื้อ เปรียบอายน้องก็ทบทองพ่อแม่ด้วยกันเอาไปกันเป็นตายด้วยกันสู้ด้วยกันและทุกข์ด้วยกัน สายใจลาวเวียดนาม สายใจลาวเวียดนาม สาวเสียงขวางมาแล้วกันนะ สาวเสียงขวางทำงานมาเก่ง หม้อผ่าไอ้เสือ เยี่ยม พื้นแผ่นดินอันแสนฮักแพงของภาษาลาวผู้อาหาร ยังมีสาวสวยงามเหลือเกินเสินแม่เสินอายทหารพนักงานทั่วหน้า เสินมาแวยามสาวเสียงหัวมาแวะเบิ่งจากมือจากวัน เมื่อหดยามเอาในนาเขียวงามอมทอง ป่ามันเปิดให้สาลีเขียวสุดทนนภู ไผกะยองว่าสาวบ้านเฮาจังแม่นเก่งแท้นา เฮ็ดนาก็ได้ไปลำเลียงก็เก่งสาวเสียงความจิตใจปลอดใส ดังน้ำย้อนพวง ลำเลียง อยู่กลางห่มเป็นลมพัดมีวองหน้าอ่อนสอนเป็นสาวกองลองเป็นกองหอยสิบสองมินิแปดเพื่อคุณแก่ปีศาจเพื่อต้านทานกับโจรหาการมาหุกหา โอ้ สาวเสียงควงสาวบ้านเฮาสมคือเป็นหญิงหนุ่มลาวลีลาอาหารสมเป็นลูกหลานของภาษาสู เมืองนกแอ่นละบินจึงเธอเมืองลาวหน้าแท้เป็นสาวเสียงควงหน้าสีสวยตาดำดำคอกลมที่ บ่า บ่าไผ่มือยิ้มแย้มแจ่มใส ควงเข้าไป ตามเส้นทางปลดปล่อยประเทศ ป้าพ่อเยอะกันแล้วกันเด้อ
เดี๋ยวมานอนนี่เอานอน เดือนสามออกไปสามคำได้มายังมือสาวบ้านโพไทย มาทับคนครั้งเก่าเป็นเหตุของเก่าและของเผ่าโพไทย สาววังวัฒนธรรมไทย หักษาไว้ประเพณีอันดีงาม สาวเอ้ยมีคู่และบอก อายอยากขออยากคู่สาว มาบนกินน้ำแดงผู้สาวแก้มแดงให้น้องจงเห็นใจ โปรดสงสารผู้บ่าวบ้านไกลผู้ที่กายมาเป็นคนแม่ นา โอ้ นี่ โอ้ได้สาวผู้ไทยเอ้ยโอ้ได้สาวผู้ไทยเอ้ย ขอเข้าใจมาเลยน้ำใจเด้อ เลยเอ้ยสาวผู้ไทยเอ้ยน้องให้น้องคุณรักษาจำไม่กินเกลือ น้ำใจคนงามเออ เลยเอ้ยฝ่าคนแน่มาหอดแล้วฝ่าคนแน่มาหอดแล้วจังว่ากินดอกข้อเกลือจังว่ากินดอกข้อเกลือ ใส่เด้อ เลยเอ้ยให้น้องอดน้องสายเลี้ยงเอาไปส่งเอาไป คนงามมือ เลยเอ้ยบัดคามาหอดแล้วจังว่าคามาหอดแล้วจังว่าได้ข้ากินสั่งว่ากินแม่ หอยิ้มพิมพ์ฟ้าบางซ้ำ บอกกันนาไปเหนือเทพีนา งามตั้งเป็นฝ่าย มางามหลายสาวผู้ไทย คนสา งานสิมีเสือนักคำน้องตา อายอยากมา จะเคยผู้ใด อายอยากมา เผชิญ ผู้ ทาง ขอเข้าใจไปแล้วเรื่องใจนะพี่น้องมาสมุทรสมุทรกันแล้วกันเนอะพิเศษขอเข้าใจกับเจ้าภาพเนาะคอยส่งมาลำรวยลำรวยรอบหน้าเจอกันใหม่